นั่งหน้าคอมมากๆค่ะ ทำให้ปวดบ่า ปวดมือ ปวดแขน ปวดไหล่นะคะ ล้าวขึ้นศีรษะ ท่านี้ค่ะจะช่วยท่านได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยงามตาค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคการนวด ช่วยตนเองนะคะ ที่ตรงไหล่ผมเรานี่แหละค่ะ เส้นคอ นะคะ ให้เอาปลายมือเนี่ยค่ะ รีดลงมานะคะ ใส่ออยนิดนึง แล้วก็รีดอย่างนี้เลยค่ะ รีดคอลงมานะคะ ตรงไหปลาร้านี้เราก็ เอามือลูบจากท้ายทอยลงมาตรงไหล่ผมนี้ ลูดนะคะ ลูดแล้วก็ลูดลงมาตรงไหปลาร้าด้วย ลูดเบาๆค่ะ ตรงไหปลาร้า กด คึงรีดนะคะ ตรงไหปลาร้าเราเนี่ย อ่า มันจะทำให้ขึ้นคอขึ้นศีรษะนะคะ เราไม่ต้องทำหนักมาก เอาพอประมาณ แล้วก็เส้นคอนี่นะคะ อืม เส้นคอ และอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำให้เหมือนกันสองข้าง เอามือรีดนี่ค่ะ รีด ลูดลงนะคะ ตรงนี้จะถ้า ตึงจะรู้สึกเจ็บนิดๆนะคะ ก็จะรู้สึกสบายขึ้น อ่า ลูดลงมาให้มันถึงไหปลาร้านะคะ ไหปลาร้าตรงนี้มันเส้นนี้ มันจะตึง เราไม่ต้องทำแรงนะคะ มันจะขึ้นคอและขึ้นศีรษะขึ้นขมับนะคะ เอาพอประมาณ แล้วก็รีดตามไหปลาร้านี่นะคะ หลังจากที่นวดคอเสร็จแล้ว ให้มานวดตรงท้ายทอยนี่ค่ะ ใช้มือนี่นะคะ คึงตามขอบกะโหลกค่ะ ใช้มืออุ้มศีรษะอย่างนี้นะคะ แล้วก็คึงตามขอบกะโหลก กดดันขึ้นไปค่ะ กดรอบๆนะคะ อ่า ขยำรอบๆ เอามือช้อนใต้ขอบกะโหลกนี่ค่ะ แล้วก็กดขึ้นไป สามถึงห้ารอบนะคะ จะทำให้รู้สึกสบาย กดถ้าโดนเส้น อืม เนี่ย กดเน้น แช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จุดนะคะ อ่า จุดขยับมาอีกนิดนึง ถ้ามันรู้สึกว่ามันจี๊ดขึ้นไปนั่นแหละคือจุดนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม กดสักสองสามรอบ อ่ะ กดขึ้นนะคะ พอกดเสร็จแล้วให้คึง อ่า ดีดขึ้นไปค่ะ จะรู้สึกโล่ง แล้วก็มาคึงขมับ คลึงขมับนะคะ คลึง คลึง กดให้ข้างในถึงข้างในค่ะ ถ้ากดให้หนังศีรษะเราเลื่อนถึงข้างในค่ะ ถึง ถึงกะโหลกเลยค่ะ เราจะกดให้ถึงกะโหลกเลยนะคะ ถึงเนี้ย อ่า กดหมุน หมุน หมุน แล้วก็เอามืออุ้ม กด เอามือกดตรงกลางศีรษะค่ะ กดตรงกลางศีรษะนะคะ ศีรษะเราเนี่ย กด กดแช่บอะนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กดหนักๆนะคะ กดเท่าที่แรงเรามีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขยับอยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วกลางกระหม่อมอีกที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า จะรู้สึกสบายขึ้นค่ะ คลึงใบหู แค่นี้ก็รู้สึกสบายค่ะ ถ้าหากท่านมีอาการตึงปวดตรงเบ้าตานะคะ เบ้าตาสองข้างตรงหัวคิ้วนะคะ อ่า ให้เราใช้ ใช้นิ้วกลางก็ได้ นิ้วชี้นิ้วกลางก็ได้ค่ะ กดตรงหัวคิ้วหว่างคิ้วเรานี่แหละค่ะ กดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ กดแล้วก็ขยับมาตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ตรงหางคิ้วค่ะ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ หรือจะใช้มือสามนิ้วก็ได้นะคะ กดระหว่างนี้ตรงหัวคิ้วค่ะหากปวดหัวไมเกรนนะคะ อ่า กดตรงนั้นแล้วเราจะมากดตรงใต้นะคะ ใต้ฐานคิ้วเนี่ย ใต้คิ้วค่ะ เราจะมากดตรงใต้คิ้วนะคะ นับหนึ่งถึงสิบ จุดนี้จะมีการปวดเล็กน้อยนะคะ ขยับนิดนึง สามจุดนะคะ จุดที่หนึ่งก็อยู่ตรงหัว หัวคิ้วนี่ค่ะ กดสองข้างเหมือนกัน กดที่สองขยับมานิดนึง จุดที่สามอยู่ตรงกลางค่ะ กดลงไปตรงขอบเบ้าตานะคะ กดเสร็จให้คลึง คลึงหน้าเราอืมแล้วก็มากดตรงนี้นะคะ ตรงฐานจมูกค่ะ กดลงนะคะ กดตรงโหนกใต้โหนกเรานี่ค่ะ มือสองข้างด้วยนิ้วกลางค่ะ นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็จุด อ่า แล้วก็จุดใต้ โหนกแก้มนี่ค่ะ เอานิ้วโป้งกดอย่างนี้นะคะ กด นับหนึ่งถึงสิบค่ะ แล้วเอาปลายมือนะคะ กดตรงใต้เบ้าตาเรานี่ค่ะ เบาๆ คลึง คลึงใบหน้าเรา คลึงมุมปาก แค่นี้ก็รู้สึกสบายแล้วค่ะ การช่วยตัวเองจากโรคออฟฟิศซินโดรมที่นั่งทำงานมากๆ นั่งหน้าคอมมากๆค่ะ ทำให้ปวดบ่า ปวดมือ ปวดแขน ปวดไหล่นะคะ ล้าวขึ้นศีรษะ ท่านี้ค่ะจะช่วยท่านได้ ทำบ่อยๆแล้วท่านจะสบาย มี มีเวลาก็มาใช้บริการที่ร้านนวดนะคะ ใครอยากนวดกับอาจารย์พลอยงามตาก็ยินดีค่ะ อาจารย์พลอยงามตาก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ จะมาแนะนำคือ ดีออฟฟิศ ค่ะ บำคลายกล้ามเนื้อนะคะ อาการเมื่อยล้าทางสายตา เมื่อยกล้ามเนื้อบ่าแข็งเกร็ง เมื่อยคอบ่าไหล่ เมื่อยแขน เมื่อยหลัง เมื่อยร่างกายค่ะ คลายกล้ามเนื้อจะเป็นวิตามินอาหารเสริมบำรุงสุขภาพค่ะ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ดีออฟฟิศ ติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี้เลยค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย